กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับจะแม่น เอฟ ซี หรือบ่แม่น เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะ สำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับในช่วงนะครับพักเที่ยงนะครับเนาะ พักเที่ยงอุยกะมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหน้าของตัวเองเด้อนะครับเนาะครับที่นะครับไรนาพอเพียงนะครับเนาะครับทางนาแก่นะครับเนาะ ตำบลนากว้างนะครับเนาะ กิ่งหัวเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะเพิ่งเริ่มเกี่ยวนะครับพี่น้องฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำอยู่ในขณะนี้สิเป็นเขาดอเขาใหญ่นะครับเนาะเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำคือโอเอเช่นเดียวกันนะครับเนาะก็คอยพ่อพี่น้องเขาห่มเขาเงาเด้อผู้เฒ่าผู้พี่น้องพ่อแม่เฮาครับทาง อุดรบ้านเฮานะครับเนาะ ทางอุดรบ้านโอเอเช่นเดียวกันนะครับฝากไว้จะหน่อยก็แล้วกันตอนนี้โอเอเกี่ยวเขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะทางทงทางหน้า ลมอาฟาพี่น้องเอ้ยลมกะ พายุกับเขาทั้งฝนทั้งลมมาถล่มนะครับเนาะอย่าได้เขาสูงๆนะครับ ล่มลงนะครับเนาะนะครับ แต่ว่าก็ล่มนะครับเป็นไร่ดอกนะครับเนาะเอีกกับพ่อเกี่ยวได้นะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะ ก็สำหรับผู้ทำไร่ทำนานะครับเนาะก็ ให้ระมัดระวังเด้อนะครับเนาะ พายุนะครับ ช่วงปลายปีนะครับเนาะ อาจจะเข้ามาแล้วนะครับเนาะ เข้ามาแล้วโอ้ยก็ก็คิดว่านะครับเนาะที่เวได้เกี่ยวในมื้อนี้ก็คิดว่าพายุนี่นะครับเนาะ ลูกที่ได้เข้ามานะครับวันที่เจ็ด แปด เก้าหนึ่งนี่ที่กรมอุตุเพิ่นได้แจ้งมาก็คิดว่า ไปแล้วนะครับเนาะนะครับ มื้อนี้โอ้ยก็เลยได้มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อพี่น้องเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับทางอุดรทั่วไทยนะครับเนาะก็เรียนแจ้งพ่อพี่น้องนะผู้หนุนนะครับเนาะทางกิ่งบะเพ็ญอำเภอผืออำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะ ให้รับทราบนะครับเนาะทีวีบ่ได้เอาไปขายสิ่งขายของนะครับเนาะที่เห็นหน้าเห็นตาของอุเอนะครับเนาะตอนนี้อุเอเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ เขาก็งามพอได้เกี่ยวสองสามให้หน่อยๆพอได้กินได้อยากน้ำเพิ่นนะครับเนาะ พอได้กินได้ท่านนะครับฝากไว้จะหน่อยก็แล้วกันนะครับเนาะ ครับสำหรับในคลิปนี้อาจจะ บ่ได้อยู่นะครับนานมากไม่ซ้ำใดนะครับเนาะอาจอยู่ประมาณสามนาทีกว่าๆเศษๆนะครับเนาะก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับเนาะ ผู้ทำไร่ทำนาทำสวนทำการทำงานผู้ขาผู้ขายนะครับ ครับ ทุกๆสิ่งทุกๆส่วนนะครับเนาะครับสิเป็นงานขางานขายงานขายเสียงนะครับ นักร้องหมอลำนายวิธีนารถแห่ก็ดีก็ขอให้พ่อพี่น้อง ครับ จงสู้ๆไปพร้อมกันเด้อนะครับอุยกับคำบ่ยืนขึ้นบ่ได้อยู่นะครับเนาะ บ้านตัดไสแห่แพไสบือนะครับของอุยก็คือนะครับเนาะ บ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดหมู่หกตำบลนากว้างกิ่งอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ บรรยากาศก็เป็นฮ้อนๆเนี่ยสีมือค่อยๆเด้อนะครับเนาะครึมๆค่อยๆนะครับทาง ครับอุดรบ้านเฮานะครับเนาะตอนนี้วีเกี่ยวเขาอยู่เด้อพี่น้องนะครับเนาะ ฮ้อนก็ขอให้พ่อพี่น้องของผมของเฮาเด้อพ่อพี่น้องทางอุดรทั่วไทยผู้ทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผักปลูกมีนะครับเนาะ ขอเฮ็ดขอให้ทำไปนะครับเนาะฝากไว้จะน้อยก็แล้วกันนะครับเวียก็เกี่ยวเขาเลี้ยวพลพี่น้องนะครับพ่อพี่น้องผู้นุนนะครับเรียนแจ้งอีกหนึ่งรอบนะครับเนาะ เรียนแจ้งอีกหนึ่งรอบกับคือว่าอุยเลี้ยวครับเลี้ยวทั้งทงทั้งหน้าเด้อนะครับอุยค่อยสิได้ย้อนหวน ขึ้นไปขายสิ่งขายของให้พ่อพี่น้องได้อยู่ได้กินกันนะครับเนาะทุกอย่างในราคาย่อมเยานะครับราคาโรงการโรงงานตามบ้านตามท้องทุ่งนาของทุกสิ่งทุกอย่างที่เวได้ไปค้าไปขายก็ลดโอนสแกนได้นะครับเนาะทั่วเมืองอุดรครับมีแต่แนวอยู่แนวกินเด้อของหวานก็มีหลายอย่างหลายแนวนะครับเนาะ มากมายไกลกล่องนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้พ่อพี่น้องจงนอนรับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆทางช่อง YouTube เอดาวอุดรทางสาธารณะรับชมในทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกกันแล้วนะครับกราบสวัสดีครับงามๆกันแล้วกันนะครับครับผม